หวังย่าผิงซึ่งเป็นนักบินอวกาศหญิงของจีนนะคะ ซึ่งขณะนี้เธอขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ในยานสนโจวสิบสามนะคะ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เธอก็ได้ออกไปปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญครั้งแรกนอกยานอวกาศนะคะ เธอก็เลยได้จารึกประวัติศาสตร์ว่าเป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกที่ออกไปเดินอยู่ในอวกาศได้สำเร็จแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มีภาพข่าวจากสำนักข่าวของจีนแทบจะทุกสำนักเลยนะคะ ที่เธอประสบความสำเร็จในภารกิจครั้งนี้ค่ะ แล้วก็มีภาพที่กลับเข้ามาในยานนะคะ พร้อมกอดกับเพื่อนร่วมงานอีกสามคนด้วยความสำเร็จและก็ความตื้นตันใจค่ะ โดยสำนักข่าวต่างประเทศของจีนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี ที วี ซี จี ที เอ็น สื่อ Global Times เป็นต้นนะคะ ได้รายงานข่าวตรงกันนะคะ ถึงภารกิจของหวังย่าผิงค่ะ ในวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ซึ่งเป็นลูกเรือของยานแคปซูลเซินโจวสิบสาม เนี่ยแหละค่ะ ที่เดินทางไปประจำสถานีอวกาศนะคะ เทียนกงตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ จะอยู่นานถึง หก เดือนค่ะ และก็ภารกิจครั้งล่าสุดในครั้งนี้นะคะ ยาวนานถึง หก ชั่วโมงด้วยกัน ร่วมกับหัวหน้าทีมของเธอนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นของปักกิ่งนะคะ โดยที่หวังย่าผิงเนี่ยแหละค่ะ ได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักบินอวกาศหญิงคนแรกของจีนนะคะ ที่ออกไปเดินในอวกาศสำเร็จละค่ะ โดยสำนักงานอวกาศของจีนนะคะ ได้แถลงว่านักบินอวกาศทั้งสามของจีนเนี่ยแหละค่ะ ที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่บนสถานีอวกาศเทียนกงนะคะ ได้ออกไปเดินในอวกาศตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ นานถึง หก ชั่วโมง สามสิบ นาทีด้วยกันนะคะ ด้านสื่อกบอไทม์นะคะ ได้รายงานว่าทางด้านของนักบินอวกาศได้ช่วยการติดตั้งอุปกรณ์ระบบการสะเทือน และก็ตัวเชื่อมต่อที่แขนกลของสถานีอวกาศ รวมทั้งได้ทดสอบความปลอดภัยของอุปกรณ์สนับสนุน เช่นชุดอวกาศที่จีนผลิตเองล่ะค่ะ ซึ่งการเดินในอวกาศครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของนักบินอวกาศของชุดนี้ค่ะ ซึ่งเป็นยานเซินโจวสิบสามนะคะ ที่ได้เชื่อมต่อกับสถานีอวกาศเทียนกงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งนี้แล้วนะคะ การปฏิบัติภารกิจของลูกเรือทั้งสามนายในครั้งนี้นะคะ จะต้องอยู่ยาวในอวกาศถึง หก เดือนนะคะ หลังจากที่ยานเซินโจวสิบสอง ซึ่งขึ้นไปปฏิบัติภารกิจก่อนหน้านี้นะคะ อยู่เพียงแค่ เก้าสิบ วันเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าคราวนี้อยู่นานถึงครึ่งปีทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับ สาม นักบินอวกาศ สาม ท่านที่กลับมาสู่พื้นโลกแล้วนะคะ ก็มีการกักตัวแล้วก็เพื่อปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับพื้นโลก แล้วก็บรรยากาศของโลก แล้วก็ในอวกาศนะคะ ก็ใช้เวลาในการปรับตัวนานเป็นเดือนทีเดียวละค่ะ แต่ตอนนี้ทั้งสามท่านก็ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว ทั้งนี้แล้วนะคะ สถานีอวกาศเทียนกงของจีนเนี่ยแหละค่ะ เป็นความสำเร็จครั้งล่าสุดนะคะ ในความพยายามที่จะเป็นผู้นำด้านอวกาศของจีนละค่ะ โดยคาดว่าสถานีอวกาศเทียนกงจะเปิดดำเนินการได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ และจะถูกใช้งานเป็นเวลาอย่างน้อย สิบ ปี